สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เห็นหลายคนเขาถามว่า ทำไมถึง เอ้ย บางคนเขาบอกว่า ลงไม่เป็นครับ ลงไม่เป็น วันนี้ครับผมก็เลยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด นี่ครับ Minecraft มอดมังกรนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ ให้กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด here โอ้ยโอ้ย เสร็จแล้วนะครับ ของบาง บางคนเขาจะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปครับแต่ของผมผมย้ายครับ อ้าว นี่ครับ นี่ก็จะมาได้ นี่ครับ มันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ให้คลิกไปที่นี้ครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลด อีกรอบ นานจังเลย พอดีโทษทีนะครับ ถ้ามันกระตุกเพราะผมเปิด Minecraft ตั้งสองอันนะครับ ปิดสักอันหนึ่ง อันนี้ปิดไม่ได้ ปิดอันนี้ นี่ครับคือ มอดที่ผมลงนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ มอดดราก้อน นี่ครับ ออกมาแล้วครับ สองอันเลย นี่ครับ จะให้เรากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด no ครับ มันก็จะดาวน์โหลด แต่ของผมนะติดตั้งแล้ว แล้วก็ให้คลิกเข้าเกมได้เลยครับ พอจะเข้ามาครับ นี่ครับ ไข่มันอยู่นี่ครับ พอจะมีตัวเสร็จแล้วครับ เราจะต้องมีอานครับ อานที่ใส่ เสร็จแล้วก็แล้วแต่ครับ อาหารใจของผมครับ ใช้แอปเปิลทองครับ ครั้งเดียวสามารถ นี่ครับ โอ้ย เอาร่วงได้ไงอะ นี่ครับ เอา เดี๋ยวนะครับ อุ้ย ตกใจครับ เอาดูนะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้มันครับว่าแถวๆเนี่ย มันจะไม่มีสีครับ พอจะคลิกปุ๊บ นี่ครับ มีสี เสร็จแล้วเราก็ใส่อานที่มันครับ เสร็จแล้ว แค่นี้ครับ ขึ้นได้แล้วครับ กด spacebar ค้างไว้นะครับ ถ้าขึ้น ถ้าอยากลงก็ปล่อย ถ้าทำอย่างนี้ครับ ให้หมุนไปหมุนมานะครับ แค่นี้ครับ อันนี้โอ้ย ไม่ออกให้ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็เป็นการทำ mod อันนี้ของผมเล่น หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะครับ พอดีมันดี มันดีจัดนะครับ มันลง mod mod สัตว์ mod ปืน mod อะไรเงี้ยให้แล้วครับ มีคอมพิวเตอร์ มีฉลามขี่ได้ มีอะไรไม่รู้ครับ พอจะคลิกอันนี้นะครับ มันก็จะ อันนั้น มันก็จะไม่ แล้วมันก็จะหลุดครับ แล้วเราจะต้องเข้าใหม่ น่าเบื่อครับ ผมก็เลยไม่อยากกด อ้าว ตัวเล็กหาย อะไร ดาวน์โหลด อ๋อ นี่ครับ พอเสร็จแล้วครับ มันก็จะดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับ ลืมครับ นี่ครับ มีแผ่นเพลงนะครับ อ๋อ ลืมเปิดเสียงครับ เอาใหม่ครับ อ๋อ ผมลืมบอกครับ นี่ เพลงนี้นะครับ มันจะเป็นเพลงของ เอ่อ โน้ต มันจะเป็นเพลงของ Party Rock นะครับ เจ๋งมากเลยครับ อันนี้ครับ แมวแมวเอา นี่ครับ กระต่ายพอจะคลิกมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกว่าเอา ช่างมันเถอะครับ เรา อันนี้ครับเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ นกกระจอกเทศครับ สามารถขี่ได้ เอาติด พอจะลงครับ ให้กดชิปนะครับ นี่ครับ อ๋อ ลืมครับ เออ นี่ครับ มันสามารถเปลี่ยนตาได้นะครับ อ้าว ผิดครับ สีเดิม ของผมนะครับ แม่งเป็นไรไม่รู้ครับ แม่งต้องให้กด โอ้ยนี้ไม่ใช่ตัวผมนี่ เนี่ย มันให้กดอะไรไม่รู้สักอย่าง เสร็จแล้วมันก็บอกว่าให้สามารถเป็นสีได้ตอนกลางคืนเท่านั้นครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้